สวัสดีครับ Dr-Packy จาก Channel Packy Akaligo ครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้ อี พี นี้จะมารีวิวหนังสือครับ เป็นหนังสือสมุดภาพเครื่องแต่งกาย หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งปีที่ตีพิมพ์เล่มนี้ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พอดีเพิ่งได้มาเมื่อวานครับ ซึ่งปกติเราก็มีอยู่แล้วเล่มหนึ่งเป็นฉบับเล่มปกแข็ง แต่เล่มที่ได้มาใหม่เล่มนี้เป็นเล่มปกผ้าสีแดง มีกล่องผ้าบุอย่างดี มีตราสัญลักษณ์ มวก ทำด้วยโลหะชุบทอง ลงสีสวยงาม ประดับที่หน้าปกหนังสือ และก็ที่ตัวกล่องด้วยครับ สำหรับเนื้อหาภายในหนังสือจะแสดงภาพประกอบพร้อมคำอธิบาย เครื่องแต่งกายของนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน พลอาสาสมัคร ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งสามารถเป็นเอกสารที่ใช้ในการอ้างอิงสำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะศึกษาวิวัฒนาการความเป็นมาของเครื่องแบบของทหารไทย ในยุคสมัยต่างๆ โดยในปัจจุบันเครื่องแบบในหนังสือเล่มนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามสมัยรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวตัวอย่างสักหนึ่งชุดนะครับ ก็เป็นชุดเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาวัง รหนึ่งพันสาม สำหรับนายทหารสัญญาบัตร โดยทางฝั่งซ้ายของหนังสือก็จะเป็นภาพประกอบ มีภาพสี่ภาพ ทั้งด้านหน้า ทั้งซ้าย ทั้งขวา และก็ด้านหลัง ส่วนทางด้านขวาของหนังสือก็จะเป็นคำอธิบาย ยกตัวอย่างนะครับ หมวก ในชุดเครื่องแบบชุดนี้ก็จะเป็นหมวกยอดสีขาว มีพู่สีบานเย็น หน้าหมวกมีตาคุดผ่า ยอดหมวกและสายรัดคางทำด้วยโลหะสีทอง โดยมีสายรัดคางคาดบนแนวกระบังหมวก เสื้อเครื่องแบบทำด้วยสักหลาดหรือเสื่อชนิดหนาสีขาว แนวอกมีดุมโลหะสีทองขนาดใหญ่ มีพระนามาภิไธยย่อมวกจำนวนเจ็ดดุม ตัวอย่างในชุดนี้ก็เป็นชุดของนายทหารยศร้อยโท ซึ่งจะใช้อินทนูแข็ง เครื่องราชก็เป็นไปตามที่กำหนด อย่างร้อยโทก็จะเป็นจม บช จักรมาลา และก็เหรียญที่ระลึก ปลอกคอทำด้วยผ้าสักหลาดสีบานเย็น ปลายปลอกคอด้านบนและด้านล่าง มีไหมแถบทองหนึ่งเซนหนึ่งแถบ และแถบกลาง ศูนย์จุดห้า เซนหนึ่งแถบ โดยคอเสื้อด้านขวาจะประดับเครื่องหมายตามเหล่า แขนด้านซ้ายติดอาร์มชนิดแข็งปักด้วยดิ้นทอง ชายเสื้อด้านหลังที่บั้นเอวมีกีทองทั้งสองข้าง และที่เอวมีดุมโลหะสีทองขนาดกลาง มีพระนามาภิไธยย่อมวก ชายกลางเสื้อสามารถเปิดได้ถึงแนวเอว ปลอกข้อมือทั้งสองข้างทำด้วยผ้าสักหลาดสีบานเย็น ต้นปลอกข้อมือมีไหมแถบทองหนึ่งเซนสองแถบ และมีไหมแถบทองกลาง ศูนย์จุดห้า เซนอีกหนึ่งแถบ และปลอกข้อมือด้านนอก ปักรูปพระปรมาภิไธยย่อลลหก ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎทำด้วยดิ้นทอง กางเกงเครื่องแบบเป็นกางเกงสีดำสักหลาดสีบานเย็น กว้าง สองจุดห้า เซน ข้างละสองแถบ เข็มขัดเป็นด้ายถักสีดำ หัวเข็มขัดเป็นเครื่องหมายกองทัพบก สำหรับเครื่องประกอบจะมีสายประคตเป็นไหมริ้วทองสลับเงิน และไหมสีแดงทำเป็นริ้วสลับกัน ตรงปลายมีพู่สองสายห้อย กระเป๋าคันชีพทำด้วยหนังสีแดง มีแถบไหมทองหนึ่งแถบ ด้านนอกมีตาครุฑพ่าทำด้วยโลหะสีทอง และมีสายสะพายทำด้วยหนังสีแดง ด้านนอกสายเป็นไหมสีทอง ประกอบกระบี่ พู่กระบี่ทำด้วยดิ้นทอง ครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งหน้าในการอ้างอิงเนื้อหาประกอบเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด หน้า โดยท้ายเล่มก็ยังมีการอธิบายเครื่องหมายพิเศษประกอบการแต่งกายอีกด้วย